ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ มื้อนี้อัดคลิปไว้ บันทึกไว้ ครั้งแรก กำลังหัดนะครับ พระคาถาแม่น้ำทั้งห้า หรือว่าคาถาน้ำออกบ่อนะครับ เป็นคาถาใช้สวดเสียเคราะห์ เสียเข็ญ แต่งแก้ สวดอุบาทว์ ทุกอย่างนะครับ ครับ ก็รับชมรับฟังไปได้นะครับ ครับ ก่อนที่สวดเพิ่นก็ให้สัคเคเทวดาก่อนนะครับเด้อ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. <clears throat> Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานัง สารนังคาฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาวานิพพานังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานัง สารนังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานัง สารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานัง สารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาวานิพพานังสารนังคัจฉามิ สีสีสีทีน้ำออกบ่อยินเยื่อไหลออกมาแต่ปากเสือตัวองอาจ ไหลออกมาแต่ปากงัวอุดสู่พระราชตัวแม่งัวงามนาคียันติ อย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังสาภากาลังยังเต็มดีทุกเมื่อทุกงาม สีสีสีทีอุทกังน้ำออกบ่อเย็นดี ไหลออกมาแต่ปากราชสีตัวองอาจไหลออกมาแต่ปากสังแก้วตัวกูชื่อว่ากุญชร นาคียันติอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังสาภากาลังยังเต็มดีทุกยาม สีสีสีทีน้ำออกบ่อเย็นมาไหลออกมาแต่ปากนาคาตัวแม่นาคใหญ่ ไหลมาจากปากพระแก้วแพะแก้วตัวอยู่จอมเขา เป็นเหลาหลวงอาปูแม่น้ำใหญ่นาคีกันติ อย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังสัพพะกาลังยังเต็มดีทุกเมื่อ ทุกยาม สีสีสีทีอุทกังน้ำออกบ่อเย็นดีไหลออกมาแต่ปากทรพี ตัวองอาจ ไหลออกมาแต่ปากมานี่กาบแก้วตัวชื่อว่าหัสดรนาคียันติ อย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังสาภากาลังยังเต็มดีทุกเมื่อทุกยาม สีสีอุทกังน้ำออกบ่อซึมทรายออกมา หลายเหลือแหล่กูจักแผ่ไปให้พ่อแม่ลุงตาวงศาและเสียโคตร น้ำหากไหลโลดเลียว เวียนขวาตีอยู่ผ้าเสียงน้ำดังมาสีสุขสีซื่อน้ำอันนี้หากน้ำหากไหลลื่นล้นเหนือแผ่นธรณีมีอายุเมตไตไหลมา หาดงดอม มีน้ำมาก่อนชื่อว่าพระหุนและพระจุนเป็นนาทีใสซองฟอง ฟ้องฝาดตองพระคีรีปัญจขันธา น้ำอันนี้ไหลมาเป็นหาแม่คือว่า คงคายมนา อาจีวยดีสารภูมาหิงสาไหลตัวเท่าสักกาลทิพชมพู เฮานี่คือว่าคนทั้งหลายเห็นแล้วเราชื่น ธรณีล่องลอยอาบน้ำหาบหิวเอานี้ น้ำอันนี้ บ่ฮอนโบกเป็นขาดบ่ ฮอนขาดเป็นวังสาภากาลังยังเต็มดีทุกเมื่อทุกงาม ดูวิเศษใสงามวิเศษกูจะโคดสงเกียรติพระนรนินทา โหดสงเท้าพระญาเท้าพระญาก็จักมีราศีรัศมีใสงามแง้มยิง หากยิ่งควรเป็นมิ่งมเหสีโหดมนตรีและอำมาตย์ คนฉลาดในเมืองคนหดลิพ้นและสร้างมา ให้แก่กล้าในสงครามและ อย่ากลัวขาม เป็นดังมาอาชาในกูจะโขดภาษีขั้นใช้และอาวุธ ทั้งเครื่องขูดและของแข็งมณีนินอันบริสุทธิ์อาวุธห้ามอำนาจ น้ำอันนี้บ่ใส่ว่าเป็นน้ำชาติน้ำได้น้ำอันนี้กูหากได้มาแต่ผ้าสองสีเยืนพันปี กูจะขูดขิ้งคนแต่ละที่ให้ได้ เงินคำพ่อหอยขดขิ้งคนแต่ละน้อยให้ได้เสื้อผ้าหลวงหลาย ดูวิเศษใสงามวิเศษสัพพะทุกขาสัพพะยา สัพพะพยาสัพพะโรคา สัพ เสยยาที่ทั้งหนลูหนลูสหายา โอมพระอิศวรผู้เป็นเจ้าเธอ จงไปตักเอาน้ำมโนรักษามหานาที มาเยินแจกให้พ่อหมอทั้งหลายคือว่าให้รถงัวรถควายรถช้างรถม้ารถโคน ครับ หัวก็จดหอดนี่ครับยังมันจบยังอีกหลายอยู่ครับ จั่งว่าทดลองอัดคลิปฟังเสียงทำนองมันเป็นจั่งใด มาจั่งใด ครับ เมื่อกี้นี้ผมเชิญเทวดามาแล้ว บัดก็สิเชิญเพิ่นกลับครับ แต่ว่าบทสวดนั้นแม่น้ำทั้งห้าบ่ทันจบอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องเชิญกลับก่อน เพราะว่าเชิญเพิ่นมาแล้ว บทเชิญเทวดากลับบัดนี้ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ขอเชิญกลับเด้อครับเด้อ เทวดาเอ้ย บัดนี้ ผมก็จะได้ทำคลิปผม เมื่อกี้นี่เชิญมาต้องเชิญกลับครับ ครับ สวัสดีครับ